เนี่ยไว้ให้นี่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 ของวัดใช่ไหม
อ่า ถ่ายแล้วหน้าอิ่มบุญแล้ว
แล้ว เก็บไว้
เนี่ยข้าวกล้องหอมมะลิใส่น้ำทับทิมนะ
ข้าว ข้าวทับทิมของกิฟฟารีน
เนี่ย อร่อยมาก ไม่มี ไม่มีที่ไหนทำมีหนึ่งเดียวในโลก
แล้วปีนี้ทำไมไม่มา
ที่ใส่น้ำทับทิม
ของใครเอามาไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะอะไร
อ๋อพอดีเพิ่งติดภารกิจ
เหมือนกันนี่ฉันเพิ่ง
ก็เลย ทำไม่ได้
ฉันเพิ่งมา
เหรอเก่งมากเลย
มาแน่มานี่วันที่ยี่สิบเอ็ด
เลย
นี่นี่ฝาใครอันนี้ฝาใคร
อันนี้ฝากว่า
ฝาม่อน
พี่เป้ก็ไปเลย
เอาอีกไหม ไม่เอาเป้ไปแล้วนะ
ใช่ใช่
ถุงซื้อ
เอามาสิเอาดิ
เดี๋ยวจะซับซ้อนกันหมดนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่
ใช่นะ
โน่นนี่ โน่นโน่นโน่นนี่หม้อของเราใช่ไหม
ฮะ
เต็กหมดแล้วยัง
ไม่เป็นไรคะถ้าจะมี นั่นนะคะนั่นนะคะ อ้าวกินไป
อ่าได้
กินไป
เออ
ทานนี่ด้วยพี่หนวด
เออ
มีดของใครคะกระติกด้วยมีดด้วย
อันนี้ของใครเอ่ย
ของที่บ้านนะ
จบ
อันนี้ของเราหมด
เด็กน้อยยิ้มเลยพี่
เนี่ยมันโดนให้ด้วย
ขึ้นนะคะขอให้รวยๆสวยๆยืนๆไม่เจ็บไม่ตายลูกเต้ามา
ไม่เจ็บไม่ไข้
ไม่เจ็บ เนี่ยเดี๋ยวโทรไป
ว่าสารพีของเรากี่อัน
เดี๋ยว
รู้แล้วสารพีมากี่
บอสบอสเขารู้ที่ทำงานตรงไหน
เฮ้ยบอลว่าว่าไลฟ์ไลฟ์แผ่นอะไรไว้
มีไหม
เอ๊ะ
อ๋อครับ
ไลฟ์ไลฟ์แผ่นอะไรไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์
เดี๋ยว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 
ตอนเสร็จงาน
เดี๋ยว
ครับผม
เขาพูดไปแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะตามไปให้ที่ที่เลย
นะร้อนซื้อมาให้เพราะว่าหยิบแล้วไม่ได้เอามา
ขอบคุณมาก
อ่า
ไอ้สารพีนี่โยงมา
แล้วเจอกันแล้วเจอกัน
อ่
กี่อัน
เดี๋ยวจะโทร
า อ่า
นี่ค่ะนี่ของวัดนะคะ
ว่าไงครับ
ไอ้นี่มากี่อัน
ลูกเกือบจะพอ
สี่อันเนี่ย
โอ้ดีแล้วทำงานแล้วดิ
โอ้
ทำงานดีนะ เก่งเนาะเก่งเหมือนแม่เลย
โหโชคดี อยู่ในอาวาสแต่บางครั้งก็ไม่อยู่ในอาวาสแต่เราก็คิดแต่ไอ้ตรงที่ส่วนดีของเขา
อ่า อ่า
อืม
เข้าใจเนาะ
โบะ
ของเรา
คงมีคนเก็บแล้วมั้ง
โอ้ยโอ้ยไม่ได้
ก็มีคนถามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อถาดวัดไม่เป็นไร
ถาดวัดถาดวัด
ก็จะชามดิชามก๋วยเตี๋ยวเขาอะ
ฮะ
ชามก๋วยเตี๋ยวกับแก้วลูก
ชามก๋วยเตี๋ยวก็มีคนเก็บแล้ว
เออแก้วลูกเออคงได้นะ
ช่วยกัน อืม
ไม่เป็นไรนะ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจทิ้ง แต่มันคือ
อือฮึ
ให้อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวไม่นั่นเลย
หัวเราะพูดที่ถูกใจ ถูกใจผมพูด พูดถูกใจผมเมื่อไหร่พูด ผมไม่รู้ ผมเป็นผมไม่ได้ว่าหรอกเพราะผมก็กินโตข้าววัด มาก่อน ไอ้เต้นนั้นหยิบมาแน่ของของดีขายก็ได้ นี่ สู้หลวงพ่อองค์นี้ไม่ได้หลวงพ่อองค์นั้นก็สู้หลวงพ่อองค์องค์นี้สู้หลวงพ่อองค์นี้ไปไม่ได้นี่ องค์นี้ดีกว่า องค์นี้ดีกว่า
ใช่ไปไหน ไปไหนอยู่กับใน ไปไหนเราต้องใช้อยู่แล้ว
ไม่ องค์นี้ดี หรือไม่ดี ผมพูดดีอ่ะผมฟังไง
ใครใครใครอยู่ไม่ได้อันเนี้ย ไม่มีไม่อยู่ไม่ได้
อ่ะแล้วไม่บอกองค์นั้นก็ดีองค์นี้ดีผมว่าองค์นี้ดีที่สุด
ไปไหนก็ได้
เถียงผมไม่ได้เลย
ไปเถอะไปเถอะไปเก็บก๋วยเตี๋ยวเถอะ
อย่าดินทาลับหลังนะคุยกับผมต้องคุยสนุกนะผมคุยเรื่องจริงนะ
ไม่ไม่หรอกไม่ไม่ ฉัน ไม่ใช่คนอย่างนั้น
ผมเป็นคนที่เขาบอกลูกชายผมไม่ติดกับผมพูดวันนั้นผมไปไปบอกมาอยู่ผมก็ไปละที่ไหนไม่รู้ พอดีผมขึ้นไปหากุฏิบอกห้องนี้รกเหลือเกินวันๆไม่ทำอะไรนั่งเลี้ยงงัว แค่ไม่เขาผมไม่นั่นหรอกผมบอกผม ผมพูดว่าว่าตรงนี้คำพูดผม เราก็ไม่คิดอะไรมันมากแล้วสังคมผมว่าเอาข้อมูลเลยที่เขาพูดเราก็ฟัง พอฟังแล้วเราเราก็เนี่ย มันก็คนถ้าทำตรงนี้แล้วมันคลายเครียด นะพออะไรเข้าถึงหลวงพ่อตัวเริ่มเริ่มเครียดสมัยก่อนหลวงพ่อเป็นอะไรก็แต่งตัวให้ทีนี้จนหลวงเข้าไม่ติดหลวงพ่อมีคนทำไปแล้วตัวเองก็เครียด แล้วเดี๋ยวเป็นผมผมจะเอาทางออกยังไง ผมต้องมาบรายผมแบบผมรู้ ผมอยู่วัดมาก่อน อยู่หลวงพ่อดังเลยคนตายแกมรณภาพเลย
อืม
เอาผมผมพยากรณ์ไว้เลยตอนหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้แจ้งกันหรอก
เออพวกกัน
เพราะว่า
เอามาเอาทางนี้จะจะทิ้งก็ไม่ได้ไม่เอาแกงส้มไปมั้งเลยเขาบอก
สายบุญสายบุญ
ค่ะ
แล้วแล้ว
อืมค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อย่าลืมมาแม่เนาะ
ฮะ
เวลาแม่มาเอาอะไรนะ คนก็ให้นะ อย่าลืมมาจะได้